ครับผมผมจะพาทุกท่านมาดูมันครับ อันนี้มันของเฮียโรดนะครับ ก็มันนี่คือ สิบเอ็ด เดือนครับเฮียโรดฉีดโสมแดงฟิกบวกอะมิโนไปสามครั้ง กับยาคุมหญ้าครับผมนี่มัน สิบเอ็ด เดือนก็เขาก็จะถอนเร็วๆนี้แหละครับ ครับผมนี่ชัดเจนไหมครับ ครับพอดีผมมา เอ่อติดตามงานครับ สวนมันของเฮียโรดครับผมนี่ครับเขาตัดต้นไปแล้วครับเนี่ย คงจะขุดในวันสองวันนี้หรือสามสี่วันก็ไม่รู้ได้นะครับนี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับอันนี้เราสังเกตอ่าท่านผมจะให้ทุกท่านดูครับ ดูที่ดินครับผมเนี่ย นี่คือฝนตกนะครับ ดินก็จะนิ่มหน่อยแต่ ถ้าฝนไม่ตกครับดินจะแข็งเพราะเนี่ยสังเกตไหมครับเนี่ย มันเป็นก้อนกรวดมันเป็นดินโถมครับหินท่วมเลยครับตรงนี้ยังดีครับตรงนู้นนะมีแต่ก้อนหินครับ ครับ เพราะ <coughs> โสมแดงสุดยอดครับโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้ดินซุยร่วนครับ ชัดเจนไหมครับ ไม่ลองไม่รู้ครับว่า <laughs> มันสิบเอ็ดเดือนขนาดนี้ครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทบริน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับครับผมสุดท้ายนี้ <coughs> ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับครับผมและท่านใดสนใจก็ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมสุดใจส่งตัวไทยครับ สวัสดีครับ